สำหรับโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์ลักษณะที่จะต้องใช้ค่า z จากค่าที่แล้วไปเรื่อยๆ เพราะเขาให้ z ศูนย์ตัวนี้มาให้แล้วเห็นปะแล้วก็ค่า z เนี่ยจะเท่ากับ fz n ลบหนึ่ง คือหมายความว่าถ้าเกิดว่าต้องการ z หนึ่งก็ต้องไปแทน fz ศูนย์แทน z ศูนย์ลงไปใน fz ถ้าต้องการ z สองก็ต้องแทน z หนึ่งเข้าไปใน fz ต้องการ z สามก็ต้องแทน z สองเข้าไปใน fz ทำอย่างนี้ไปเรื่อย เพราะฉะนั้นที่เขาถาม สองพันสอง เนี่ย น่าจะเป็นปีคศที่ออกโจทย์ข้อนี้ เพราะฉะนั้นก็ต้องแทนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ โจทย์ประเภทตัวเลขเยอะๆ เกี่ยวกับปีพศหรือปีคศพวกเนี้ย มันจะเริ่มจากการไล่ตัวเลขน้อยๆก่อน ไล่ตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วลองดูว่าตัวเลขมันจะเริ่มซ้ำกันที่ตัวไหน ถ้าเราดูออกเดี๋ยวข้อนี้ก็คิดได้นะ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวต้องมาไล่ตัวเลขกันก่อนสำหรับโจทย์ข้อนี้อ่ะก็โจทย์ให้ z ศูนย์มาแล้วใช่ไหมคราวนี้ถ้าเราจะหา z หนึ่งก็ต้องไปหาจาก f z ศูนย์ก็ต้องไปแทน z ศูนย์เป็น หนึ่งส่วนหนึ่งสามเจ็ด บวก i แล้วก็บวก i เข้าไปอีกที หารด้วย หนึ่งส่วนหนึ่งสามเจ็ด บวก i แล้วก็ลบ i มันก็จะได้ หนึ่ง บวกกับ สอง แล้วก็ หนึ่งสามเจ็ด คูณ i หารด้วย หนึ่งสามเจ็ด ทั้งหมดถูกหารด้วย หนึ่งส่วนหนึ่งสามเจ็ด เพราะว่า i มันหักล้างกันได้ใช่ปะเพราะฉะนั้นถ้ากลับเศษเป็นส่วนขึ้นมาก็จะเหลือแค่นี้ ได้มาแล้ว z หนึ่ง คราวนี้มาดู z สอง นะ z สอง จะเกิดมาจาก f z หนึ่ง จากตัวที่แล้ว เพราะฉะนั้นแทน z หนึ่ง เข้าไปใน fz ก็จะกลายเป็น หนึ่ง บวก สอง คูณ หนึ่งสามเจ็ด i แล้วบวก i ทั้งหมดหารด้วย หนึ่งบวกสองคูณหนึ่ง สาม เจ็ด i แล้วลบกับ i หรือเขียนสั้นๆก็ได้ เอ่อ ไอตัวเนี่ย มันคือ แซด หนึ่ง ก็ ก็เขียนสั้นๆอย่างนี้ไปนะ แล้วก็ ตัวนี้ก็คือ แซด หนึ่ง อ่า ก็ติดอย่างนี้ไว้ก่อนนะ คราวนี้ไปดู แซด สาม แซด สาม เกิดมาจาก เอฟ แซด สอง ก็แทน แซด สอง อ่ะ เข้าไปใน เอฟ แซด มันก็จะกลายเป็น แบบนี้ใช่ไหม หลังจากนั้นก็คิดเลขกันต่อนะ อ่า ไอตัวนี้เป็นเศษสองก็กลับเศษเป็นส่วนขึ้นมานะ อ่ะก็ได้อย่างงี้ใช่ไหม z หนึ่งลบ i ก็ตัดกันไป แล้วก็จัดรูปสักหน่อยหนึ่งก็จะเห็นว่ามันมีตัวร่วมก็ดึงออกนะก็ตรงนี้เนี่ยก็คือคูณด้วยหนึ่งบวก i เข้าไปอีกทีหนึ่งนะ ทั้งเศษทั้งส่วน ทำให้ตัวส่วนมันไม่ติด i เพราะฉะนั้นเนี่ยด้านบนมันจะได้หนึ่งบวก i ทั้งหมดกำลังสองด้านล่างก็ต้องได้หนึ่งบวกหนึ่งสรุปแล้วก็จะเหลือเพียงแค่นี้เองคราวนี้เราก็ไปดู แซด สี่ก็ต้องเป็น เอฟ แซด สาม เอา แซด สาม เข้าไปแทนใน เอฟ แซด ก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จัดการจัดรูปสักหน่อยหนึ่ง ก็กลับเศษเป็นส่วนมานะ จะได้อย่างนี้ใช่ไหม อันนี้ก็ตัดกัน ก็จะเหลือ มันก็คือ แซด หนึ่ง เหลือ แซด หนึ่ง ใช่ปะ สรุปแล้ว แซด สี่ อ่ะคือ แซด หนึ่ง คราวนี้ไปดู แซด ห้า นะ แซด ห้า ก็ต้องไปหาจาก เอฟ แซด สี่ แทน แซด สี่ เข้าไปใน เอฟ แซด นี่ เอ๊ะ คุ้นๆ ค่ามันเริ่มกลับมาซ้ำเหมือนเดิมอ่ะ เห็นปะ แซด สอง เนี่ย มันมีค่าตัวนี้ แซด ห้า เนี่ย ก็มีค่าเท่านี้ ถูกไหม เริ่ม ค่ามันเริ่มกลับมาซ้ำ เพราะฉะนั้น แซด หก มันก็ต้องเท่ากับ เอฟ แซด ห้า ก็แทน แซด ห้า เข้าไป ใน เอฟ แซด อะนะ พอคิดเลขกันออกมาแล้วเนี่ย แซด หก เนี่ย เนื่องจากว่าแทนค่าแล้ว มันเหมือนกับ แซด สาม เลยอะเห็นปะเพราะนั้นเนี่ย แซด หก อะพอแทนค่าเหมือนกันคิดเลขกันออกมาเนี่ย มันก็จะต้องได้ตัวนี้ถูกไหม เพราะนั้นก็เขียนออกมาเลย ซึ่งมันมีค่าเท่ากับ มีค่าเท่ากับ แซด สาม นั่นเอง เป็นไง เริ่มดูออกยัง สรุปก็คือ แซด หนึ่ง อ่ะ มันจะไม่มีค่าเท่ากับ แซด สี่ ส่วน แซด สอง อ่ะ แซด สอง อ่ะ ก็จะไปมีค่าเท่ากับ แซด ห้า ส่วน แซด สาม อ่ะ ก็จะไปมีค่าเท่ากับ แซด หก เห็นไหม มันเริ่มมีค่ากลับมาซ้ำเดิม เพราะฉะนั้น ถ้าเป็น แซด เจ็ด มันก็ต้องมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ แซด หนึ่ง แซด แปด มีค่าเท่ากับ แซด สอง แซด เก้า มีค่าเท่ากับ แซด สาม เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น ก่อนจะถึง สองพันสอง อ่ะ ก็จะต้องมาอยู่ที่ สองพันหนึ่ง ก่อน สองพันหนึ่ง เนี่ย ถ้าหารด้วยสามแล้วเนี่ย มันจะลงตัว เพราะฉะนั้นมันจะไปมีค่าเท่ากับ Z สาม แสดงว่า สองพันสอง อ่ะ จะไปมีค่าเท่ากับ Z หนึ่ง เพราะฉะนั้น สองพันสอง อ่ะ มันจะต้องไปมีค่าเท่ากับ หนึ่ง บวกกับ สอง คูณกับ หนึ่งสามเจ็ด i ซึ่ง Z สองพันสอง เนี่ย มันจะได้ หนึ่ง บวกกับ สองเจ็ดสี่ i ใช่ไหม ดังนั้นสิ่งที่โจทย์ถาม a บวก b ได้เท่าไหร่ นี่ไงรู้แล้ว a คือ หนึ่ง b คือ สองเจ็ดสี่ เพราะนั้นได้คำตอบ สองเจ็ดห้า เลยข้อนี้ เห็นปะ ดังนั้นโจทย์ประเภทปีพศหรือว่าปีคศเนี่ยนะ คือมันมักจะต้องไล่จากตัวเลข ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็หาตัวซ้ำ ถ้าเจอตัวซ้ำที่ตรงไหน ข้อนี้มันก็จะคิดออก ดังนั้นข้อนี้ก็ตอบ สองเจ็ดห้า นั่นเอง